สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะพาแฟนๆไปติดตามคู่แข่งของไทยเราในรอบแปดทีมสุดท้ายนั่นก็คือตุรกีนั่นเองนะครับสำหรับตุรกีเองนะครับในรอบสามสนามที่ผ่านมาผลการแพ้ชนะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยครับสำหรับสนามแรกที่ตุรกีเป็นเจ้าภาพนะครับก็นัดแรกเอาชนะอิตาลีไปได้ สามศูนย์ ในนัดที่สองนะครับแข่งกับจีนแพ้ให้จีนไป สามหนึ่ง ก่อนที่จะมานัดที่สามนะครับตุรกีก็เอาชนะบัลแกเรียไปได้ สามศูนย์ และก็ยังทำผลงานต่อเนื่องนะครับในนัดที่สี่เอาชนะทางเบลเยียมไปได้ สามหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับสนามที่สองนะครับตุรกีไปแพ้ให้กับทางบราซิล สามหนึ่ง นะครับจากตรงนี้จะเห็นว่าถึงแม้ว่าจะแพ้ สามหนึ่ง แต่คะแนนของตุรกีกับบราซิลก็ใกล้เคียงกันนะครับ และก็ไปแพ้ให้กับทางเซอร์เบีย สามสอง นะครับซึ่งผลการแข่งขันก็ไม่ต่างกันมากนะครับสูสี ก่อนที่จะเอาชนะเยอรมันไปได้อีก สามศูนย์ นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าขาดลอยนะครับ และก็ทางตุรกีก็สามารถเอาเกาหลีใต้นะครับได้ สามหนึ่ง นะครับซึ่งก็สามารถเอาชนะได้นะครับเกาหลีใต้ก็ถือว่าเป็นทีมที่ แพ้ทางทุกๆทีมเลยนะครับสำหรับปีนี้และก็ในสนามที่สามนะครับตุรกีก็แพ้ให้กับทางแคนาดาไป สามหนึ่ง นะครับ ซึ่งคะแนนก็สูสีนะครับ และก็ทางตุรกีกลับไปเอาชนะเนเธอร์แลนด์ สามศูนย์ นะครับ ในเกมนี้ก็ถือว่าฟอร์มกำลังดีเลยนะครับก่อนที่จะไปชนะทางญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็น สามหนึ่ง นะครับ ก็นี่คือผลงานของตุรกีนะครับ และก็นัดสุดท้ายนะครับแพ้ให้กับทาง ยู เอส เอ ไป สองต่อสาม แต่คะแนนที่แพ้ก็มีโอกาสชนะ ยู เอส เอ ได้นะครับ ก็เป็นผลงานที่เราต้อง มีความระมัดระวังนิดนึงนะครับเนื่องจากฟอร์มของตุรกีก็เป็นประเทศที่มีฟอร์มการเล่นที่ดีอยู่แล้วและก็แข่งกับไทยของเรานะครับในรอบน็อกเอาท์นี้ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าระหว่างตุรกีกับไทยใครจะมีโอกาสเข้าไปเป็นสี่ทีมสุดท้ายได้และที่สำคัญนะครับเกมการแข่งขันตรงนี้ก็น่าสนใจมากๆไม่ว่าจะไทยหรือว่าตุรกีก็ต้องเตรียมพร้อมทีมมาอย่างดีเพราะว่าทั้ง สองทีมนี้ก็สูสีกันนะครับสำหรับเกมสุดท้ายนะครับที่จะเกิดขึ้นนี้เราก็ไปดูสถิติก่อนนะครับทางตุรกีเอาชนะเจ็ดแพ้ห้าส่วนไทยชนะห้าแพ้เจ็ดก็ต้องมาดูกันนะครับว่าจะออกมาที่ไทยหรือว่าทางตุรกีเรามีคลิปแอบดูตุรกีซ้อมนะครับซึ่งตรงนี้ตุรกีจะเน้นหนักไปเรื่องเกมบล็อกนะครับปล่อยภาพสื่อเกมบล็อกออกมาให้เราดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปนี้นะครับ